อันนี้ทางตัน
Your life is nothing.
ลาวาบัก ร้านรับเติม Robux ระบบ VIP rate 7ถ้าใครไม่สะดวกใช้ VIP Server ก็มีระบบ ID Pass ด้วยนะครับ และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King สังกะสี Anime Fighter Simulator และที่สำคัญมี toy code ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพื่อความเกลือ และบริการเติมเพชร All Star ชินโดไลฟ์สำหรับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
คนดูครับลิงก์นี้นะครับ
อ้ายมีบ่อ้าย
ไม่มีครับไม่มีครับ ไปทางไหนวะอ๋อนี่ลงมาข้างล่าง ก็คือเราวิ่งไม่ได้เราก็ speed ได้แค่นี้ หา2คีย์การ์ดเพื่อเข้าสู่เลเวล2โอเคเอาล่ะ the gang เราต้องการคีย์การ์ดว่ะคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไง คีย์การ์ดได้คีย์ <laughs> ไอ้ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ไม่มีคีย์การ์ดแล้วจะโดนสุดเปิดได้ไงล่ะพี่ Goofy Subway ว่ะ ภารกิจการตั้งชื่ออะไรจริงๆเลยอ๋อคีย์การ์ดนี่ไงโอ้โถจะไปยากอะไร โอ้ชิวๆโอ้ย เออมันจะตามมาเร็วมันจะตามมาเร็ว
Oh my God, bro.
ฮะ2อันเลยเหรอ โอ้จีใช่ตัวอะไรวะนะ เราไป Goofy Subway แล้วใช่ไหมเราต้องไปไหนต่อวะ ชุดโคตร goofy ass เลย นี่ไง มันต้องเอาเป็นของส่วนบุคคลเลยเปล่า <laughs> ของการ์ดอะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีมาก <laughs> โอ้มาแล้ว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  โอเค โอเค ชิวๆไอ้พวกนั้นก็หยุดด้านนั้นแล้วนะ
The fuck?
เฮ้ย
Hey fellas, it's Quandale Dingle here.
คนเดียวดิงก็ โอ้ย อ๋อมันเป็นทาง save หาฟิวที่หายไปสำหรับลิฟต์เพื่อหลบหนี อ๋อ เออ อ๋อนี่ไง Let's go อุ้ย
Hey fellas, it's Quandale Dingle here.
อู้
Hey fellas, it's Quandale Dingle here.
<laughs>
What's up guys? Guys, it's Quandale Dingle here. Hey fellas.
ไม่ก็หัวเราะอยู่นั่นแหละ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไปเลย Let's go อย่าเชื่อ กด shift lock น่าจะ work กว่าเยอะเลย โอ้มาแมน ตกกระจายหมดเลย ผมไปทางอื่นกันนะครับ4 อันอ๋อทางออก โอ้ยอย่าเอามา โอ้ยเอ็งบังอ่ะ มันสไลด์ยังไงอะคุณดู
Baba Booey.
พี่จะบอกรักหนูได้ยังครับ
อย่านะไอ้โอ้ โอคิโมจิ โอ้ โอ้กว่า ว้าตายเลย ไงผมรอดแล้วผมรอดแล้วชิวๆ yes เฮ้ย <laughs> โอ้ไม่เคยน่ากลัวไม่ speed ไม่เคยน่ากลัวสำหรับผมยกเว้นไอตอนนี้ กูแล้วเสียงสายฟ้ามาจากใคร คุณต้องหาแค่ทางออกใช่ไหม อันนี้ทางตัน ว้าว <laughs> โอ้นี่ไง อุ๊บโอ้รอดแล้ว Yes sir มันจะกูฟี่ เอา ไปไม่ได้ ยาม แหมแหม ดูซิว่าใครตัดสินใจเข้ามาใกล้ฉันน่ะเพราะฉะนั้นจะผ่านไปได้ก็ต้องเอาเนื้อเจ๋งๆมาอย่าทำให้มันเป็นเรื่องตลกมากนักฉันดูจริงจังเฮ้ย ถามจริงตูต้องมาหาเนื้อเหรอ ครบแล้ว ดีมาก เนื้อทั้งหมด ไปต่อเลยไป yes ขำจนปวดท้องเออจริง มันแทนที่มันจะทำให้น่ากลัวนะเว้ยเออจำมันเถอะ โอ้โห what เอา คือเก็บมาแล้วใช่ไหม เก็บมาแล้วแล้วหาทางออก อาจจะใช่นะ เอ้ย ไม่ต้องจริงครับผมกำลังจะไปครับเนี่ย นั่นมันวางแล้วก็โดนชนเว้ย ตอนแรกอ่ะ โหโคตรหูขี้เลย ไปละ Oh my god Fury Oh my god โหด่านนี้แม่งเดินช้าชิบเป่งเลยเอาค้อนใช่ไหม โอเค ได้ค้อนละ ดีมากฟูรี่นำอ้ายไป <laughs> อุ้ยเร็วๆ เอา โอ้ บ้ากัน มันต้องวิ่งเร็วอย่างนี้ ไม่ใช่มันกองแก๊งด่านเมื่อกี้แต่ก็ไปอยู่ The Columbig อือฮึ <laughs> What the fuck คือด่านนี้เราต้องหาอะไรอ่ะ ด่านที่8เราต้องหาแล้วครับคุณดู หาแล้วครับหาแล้วครับหาแล้วครับ กุญแจ1อัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ย ดีมากครับอ้าย ข้างบนมีไหมผมว่าข้างบนมีว่ะ อ๋อไม่มี เฮ้ยมันพาเพื่อนมาเต็มเลย โอเค อีกอันได้ไหมเกียนได้ไหมเอาเกียนไม่ได้อะ นู้นหลังเนี่ยใช่ไหม นี่ไงจริงๆด้วย โอ้โห นี่คือการคาดเดานะครับ เฮ้ยเอาสุเอา นี่กูก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับย่าแล้ว เร็ว เฮ้ยชนะ yes เอา ศูนย์ฮะ จบแล้วเหรอ Yes Yes